นี่น้องภพมาดูไลเคนกันมาดูไลเคนเลย รู้จักไหมลากับสาหร่ายรวมกันเป็นไลเคนอ่ะนี่ นี่ตรงนี้นี่อุ้ยลื่นนี่ เนี่ยเห็นไหมลากับสาหร่ายรวมกันเป็นไลเคนนี่ไงตรงนี้ไงแต่มันแห้งอย่าไปขูดมัน
อะไรอะ
เพราะว่ามันเป็นลากับสาหร่ายเพราะว่ามือก็จะเปื้อนเอา <laughs> ไปขูดมันเดี๋ยวมันจะติดเล็บไงลูกมันเป็นแบบเหมือนเชื้อรานะลูกนะ
เหรอ
อืมใช่
แล้วเวลาจะขึ้นใช่ไหมหาล่องแบบนี้นะเพื่อดูเข้ามานี้ปีนขึ้นไป แล้วเห็นไหม
เย้
ก็มีผู้ปกครองอยู่ด้วยก็คนเดียวอ่ะ
ใช่ คนเดียวก็พอ
สองคนก็ได้
สองคนก็ได้
ก็เราจะลง
ลงเหมือนพี่เมื่อกี้
แบบนี้
น้องภพจะลงแบบโซนิกให้เพื่อนๆดู
ขามันกระโดดลงใช่ไหมขามันกระโดดลงใช่ไหม
ถ้าตุ๊บนั่นไงลงแบบโซนิกแค่นี้เองโธ่ชิวๆจิ๊บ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 ใช่ไหม
ขามัน ไป เนี่ยเดินลงเขาก็ง่ายๆเนี่ยแค่นี้
โอ้เดินลงเขาง่ายๆแค่นี้เองเนาะ จิ๊บจิ๊บครับจิ๊บจิ๊บโอ้ง่ายมากเลยน้องภพฝึกจนเชี่ยวชาญแล้วครับเดินชิวๆเลยครับ ไม่ต้องไถตูดถัดตูดแล้ว
ไม่แต่ต้องกระโดดข้ามหินเหมือนพี่เมื่อที่ทำก่อนหน้านั้น
นั่น ตอนนี้ก็เช้าอีกวันหนึ่งแล้วนะคะไม่ใช่อุ้ย ไม่ใช่เช้าแล้วสายแล้วน้องภพไปได้อะไรมา เขาเรียกลูกเหลียงอะไรไหมลูกเหียง ลูก
นี่ ไม่ใช่เหนียงวะ
แต่มันเป็นกลมอะเนาะ
อ่าใช่
มันคล้ายๆไอ้ลูกที่มันลูกขนไก่อะ
ใช่ใช่ถ้าเกิดมันแห้งแล้วมันก็จะ
โอ้มันสดแต่ลูกมันสดมันยังไม่ร่วงเนี่ยคล้ายๆกันน้องภพเจอแถวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
นี่วันนี้ก็เป็นวันที่2แล้วนะคะตื่นมาเดี๋ยววันนี้เราจะขึ้นไปบนนู้นอย่างที่เราบอกอะ
ตอนหนูยังไม่กลัว
เหรอนี่เต็นท์เราเมื่อคืนเรานอนที่นี่ทั้งคืนเลยแต่เมื่อคืนน่ะน้องภพเมื่อคืนนี้เราได้ยินเสียงสัตว์ป่าเยอะมากตอนแรกเราได้ยินเสียงเก้งนึกว่า
ไม้
อืม
ช้าง
ใช่ตอนแรก
แต่ฟังไปฟังมาเหมือนจะเป็นนกมากกว่าปะ
ใช่เนาะ
ถ้าไม่ใช่นกแล้วมันจะเป็นตัวอะไรนะ
อีกาเหรอ
อุ้ย
เมื่อกี้มาตอนที่เช้าที่หนูออกมาเล่นกับ
ไม่รู้นกแควกนกกวักอะไรอย่างนี้
เออใช่
ที่หนูออกมาเล่นกับเพื่อนนะหนูเจอ
อะ อีกา
อีกา
โอ้มีเจอ
อ๋อ
ดำ
อีกาด้วยอีกาดำ
สองตัวไม่สามตัวเลยเจอสามตัว
กาดำ
เยอะ
มันมายืนคู่กัน
สัตว์ป่าเยอะมากแล้วเมื่อคืนอ่ะมันมีตัวหนึ่งมาเยี่ยมที่เต็นท์เราด้วยนะ
ใช่ใช่
มาเดินปอกแปกบอกแล้วได้ยินเสียงได้กลิ่นสาบเลยน่าจะเป็นตัวป้าเขาบอกว่าน่าจะเป็นอีเห็นหรืออะไรแม่ก็ไม่กล้าส่อง
ได้กินสาบมาเลย เออ พวกแบบแมว
แต่มันตัวไม่ใหญ่
คล้ายๆแมวอ่ะแต่ไม่ใช่แมวไม่ใช่แมว
แต่ตัวไม่ใหญ่ตอนแรกแม่คิดว่ากวางหรือเปล่า
กินสาบมา
แต่กลิ่นสาบมาเลยลูก
วิ่งผ่านบนหัวเลยปุ๊บ
ผ่านหัวไปเลยอ่ะ
มันเป็นเงาไง
ใช่เป็นเงาสัตว์ป่าลูกแถวนี้นี่คือแบบป่า
เออ
มากๆหุบเขาหุบป่าเลยนะเนี่ย
เด็ด
มาแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะขึ้นข้างบนกันแล้วนะครับ
ใช่
ไปเตรียมอุปกรณ์เอาขาตั้งกล้องไปถ่ายกันด้วย
เดี๋ยว
ไม่มีอะไรขึ้นไปละ
ป๊าป๊าจะพาไปสำรวจ
เป็น
ตัวที่มันมาบุกเต็นท์เราเมื่อคืนนี้
ไปดูร่องรอยมันซิว่ามันมาจากข้างบน
ใช่
แน่มันปีนมาจากข้างบนแน่นอน
ใช่เลย
ใช่เลย
เพราะว่าน่าจะใช่
เมื่อวานแม่ว่ามัน
เอ้ยโอ้ยตกใจมาเลย
ผีเสื้อ ตกใจหมดเลย เมื่อวานมันน่าจะได้ยิน ได้กลิ่นเสียกลิ่นหมูกระทะเต็นท์ข้างๆเราหรือเปล่าไม่รู้สินะมันอีเห็นมันเลยตามกลิ่นลงมาจากนู่นนะ
อืม <laughs> ตามกลิ่นลงมา
นู่นนะจากบนยอดเขานู่นแน่เลยน้องภพ
ใช่
เดี๋ยวเราจะตามขึ้นไปกันไปพี่พลเตรียมการไป
แล้วเราก็หินไปด้วย เราจะเอาก้อนหินไปด้วย
เดี๋ยวเราไปกันเลยน้องภพพกอุปกรณ์ในการเดินป่าขึ้นไปด้วยใช่ไหมครับมีอะไรบ้าง
น่าเดี๋ยว
ไม้
ไม้
พัดลม
พัดลม
ร้อน
<laughs> กันร้อน ไม่ใช่เดินป่าหรอกเดินไปตามสันหินเพื่อจะตามรอยเจ้าตัวเมื่อคืนที่มันมาเยี่ยมเราที่เต็นท์ใช่ไหมครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ พบเจออะไรลูก
นี่
ฮะ
รอยเท้ามันเหรอเนี่ย
ไหน รอยเท้า
ใครมาขูดไว้อะ
ไหนเยี่ยว
เนี่ยใครมาขูดไว้
เหรอ อุ้ยน่าจะเป็นตัวไอ้เมื่อคืนหรือเปล่า หรือว่าเป็นพวกของมันเราต้องตามรอยขึ้นไปแล้วล่ะแม่ต้องเตรียมอุปกรณ์กันแดดดีๆแล้วเพราะว่าตอนนี้สายแล้วเนี่ยกินข้าวเล่นกับเพื่อนแล้วเราก็จะไป
มันต้นไม้
เราเดินนำกันไปก่อนเลยดีกว่า
จะพาเพื่อนๆมาดูต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกก่อนแล้วกันจะมาสำรวจที่นี่กันนะจะพามาดูต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ไป ต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ตามมา มันมีรอย
ใจเย็นๆ
ลูกตาด้วย
เดินช้าๆ
มีรอยลูกตาด้วย
เพราะเดี๋ยวป๊าป๊าตามไม่ทันไหน
นี่ไงรอยลูกตาเนี่ย
หุยโอ้
รอยนะ
ต้นไม้ที่มีลูกตา ไหนต้นไม้ที่มีลูกตา โอ
มั้นมีตัวอะไรอยู่ในก็ไม่รู้เมื่อวานหนูได้ยินเสียงอ่ะ
แสดงว่า
หนูได้ยินเสียงจิ๊ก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 
จิ๊ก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 
ตอนนี้หนูมาเล่นกับเพื่อนหนูได้ยินเสียง
จิ้งหรีด
หนูได้ยินเสียงจิ้ง
จิ้ง
จิ้งเหมือนนะ จริง
จิ้งหรีดไหม หรือว่างงงงงงง
แม่หนูก็ได้ยินเสียงแล้วเนี่ย
อุ้ย แล้วตรงเนี้ยเนี่ยมันเป็นช่องอะไรลูกมันคือโพรงอะไรตัวอะไรมันมาทำไว้หรือว่าเป็น
ประเทศไทย
ลูกตาของต้นไม้เหรอ ใช่เหรอ ใช่ไหม หืม
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่เหรอก็น้องพ่อบอกเป็นลูกตานี่ไงเนี่ย โหสูงมากเลยอ่ะใหญ่มากนะต้นเนี้ย
แต่นี้ต้นที่ใหญ่ที่สุด ถ้าเราปีนขึ้นไปน่าจะปีนไปไม่ได้อะปีนไม่ถึงหรอกมัน้
ต้นยางนา โอ นี่ไงต้นยางนาใหญ่มาก
สูงมาก จะปีนเขากันนะฮะ
ยางใหญ่ยางใหญ่คล้ายๆที่เชียงใหม่นะพ่ออย่าเพิ่งปีนลูกเพราะว่าอันนี้เขามีสายพันธุ์รอบน่าจะเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ด้วยมีเทพาอารักษ์ลูก เราจะไม่ขึ้นไปปีนนะ
อะไรล่ะ
เราจะไม่เหยียบนะคะ นะครับ
ขอโทษครับ
ขอโทษครับไม่เป็นไรเด็กเขาไม่ว่าโอ้ยางใหญ่เนี่ยคล้ายๆแถวเชียงใหม่เขาก็จะมีต้นใหญ่ๆแบบนี้เลยอ่ะนี่เมื่อวานเนี่ยน้องภพ เราเห็นต้นไม้แม่เพิ่งเห็นตอนกลางคืนมาดูต้นนี้เนี่ย ต้นข้างหน้านี่เห็นไหม เนี่ยต้นเนี้ยคือสวยมากนะมันมีเถาวัลย์อะไรเนี่ย พันรอบต้นเยอะมากเลยอ่ะสวยมากเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูก่อนดีกว่าไป ระหว่างรอป๊าป๊าไปเอาโทรศัพท์เนี่ย
เอาไม้นี้ไปด้วยทิ้งใช้นี่แทน
ใช้นั้นเลยเหรอ
ใช่
จะเอาไปทำอะไรครับ
เอาไปปีนเขาสิ
นี่แวะดูต้นไม้ต้นนี้เพื่อนๆเป็นไง เป็นไงเนี่ย โอ้ดูดิมันมีต้นอะไรพันรอบเต็มหมดเลยนะ
เฮ้ยนั่นไงต้นที่มันหนูบอกว่ามันร่วงอ่ะ
สวย ฮะ
ที่ต้นอะไรนะที่หนูบอกว่าร่วงอ่ะอะไรนะ ลูกอะไรนะ
ลูกเหลียงอะไรเมื่อกี้เนี่ยเหรออ๋อเออใช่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 ต้นนี้เลยไม่ใช่ไหม
ใช่
คุ้นๆนะใช่ไหมไปกันต่อเร็วลูก
ใช่ ไปกันต่อ
เมื่อกี้เราแวะถ่ายรูปตรงป้ายเสร็จแล้วไปกันต่อตอนนี้ก้อนหินมันแบบว่าสลับซับซ้อนเราห้ามเขาห้ามเดินใช่ไหมครับเนี่ยตรงเนี้ยเขาห้ามเดินขึ้นไปตรงนี้เลยนะเราต้องเดินไปตามทางนี้
ขี้เกียจใช้ไม้อ่ะ ใช่ ใช่
ไปเราขึ้นทางนี้กันดีกว่า
เปิดพัดลมด้วย
เปิดแล้วร้อนแล้วเหรอ
โอ้ปออาวุธ
นี่เรากำลัง
ห้ามเก็บดอกไม้นะ
จะเข้าป่าขึ้นไปข้างบนแล้วนะ
ฮะ
เมื่อกี้น้องพบเจออะไรลูก เมื่อกี้ห้าเจออะไรนะ
ไม่รู้ ฮะเพราะ
เจอรอยเท้าเหรอ
ไม่ใช่
เจออะไร
แผนที่
แผนที่เหรอ
เจอแผนที่เหรอไหนดูสิ
อ๋อมันมีแผนที่ด้วยไปดูก่อน
อุ้ย นั่นไงเกือบเลยแผนที่แล้ว ดูสิมีแผนที่บอกทาง เขาบอกว่า
ที่จุดเริ่มต้น
นี่คือจุดเริ่มต้นนี่เกมของเราเริ่มตรงนี้
โอ้
นี่เกมของเราเริ่มตรงนี้นะแล้วเราก็จะเดินไปที่จุดที่2จุด3จุด4จุด5จุด6จุด7จุด8โอ้โห
เอาละ
หนึ่งรอบคือเขา8ลูก
โอ้
อ๋อ วันนี้เราคิดว่าเราจะสู้ไหม
ต้องไปไหวค่ะ
แมงเข้าคอเลย
ต้องไปไหวค่ะ
คิดว่าเราจะสู้ไหม นี่อะไร
นี่
นี่ต้นไม้
ต้นไทร
ต้นไทรนักบุญแห่งผืนป่า
นักบุญแห่งผืนป่า นักฆ่าแห่งพงไพร
นักฆ่าแห่งพงไพร อุ้ย
อุ้ย
เนี่ย
ทำไมต้องนักฆ่าแห่งพงไพรด้วยล่ะ
ต้นไทร ต้นไทรมันเป็นเงามองไม่เห็นนี่
เพราะว่ามันเคยมีประวัติด้วยแหละ
นี่ไง นักบุญเห็นไหมอุ้ยมันสะท้อนนี่ไงนักบุญแห่งผืนป่านักฆ่าแห่งพงไพรนี่ไงครับอุ้ยนี่แล้วมันมีอีกหลายจุดมากเลยนะจุด3จุด4จุด5คืออะไรก็ไม่รู้เนี่ยอันที่6 คืออะไรอ่ะ
อ๋อโป่
โป่งช้างแน่เลย
งช้างแน่เลยใช่
เราไปดูผงช้าง
เสียงเมื่อคืนหรือเปล่าเป็นนะ
เอ อ
ที่น้องพบได้ยินเมื่อวานเนี่ยโป่งเนี่ยโป่งอ่ะน่าจะเป็นโป่งช้างนะเนี่ย
ก็คือรูใช่ไหมเป็นแบบรูเหรอ
เป็นเหมือนรูๆนั่นแหละแล้วก็มีต้นไม้อะไรก็ไม่รู้นี่ต้นกล้วยอะไรนะเต็มไปหมด
นี่ตามมานี่เมื่อกี้ ทุกคนตามมานี่เมื่อกี้มันเจอรูด้วยอันนี้เรื่องจริงเมื่อกี้เจอ
ฮะ
เส้นทางธรรมชาติประมาณ
เหมือนเจอรู
แล้วมันจุดสิ้นสุดเดี๋ยวก่อนนะแล้วจุดสิ้นสุดก็คือจุดเดียวกันเหรอ
1 กิโล ก็เนี่ยปังก็ยังกำลังดูอยู่อ่ะ
มันใช่จุดเดียวกันไหม
จุดที่สุดอ๋อจุดที่สุดคือขอนไม้อันนั้น
เดี๋ยวก่อนนะ
นะ
ขอถ่ายรูปไปก่อน
ไหนมาดูซิมาดูซิใช่ให้ป๊าป๊าถ่ายไว้เพราะเดี๋ยวเราจะจำไม่ได้
เดี๋ยวจะหลงทาง
แล้วเดี๋ยวหลงทางนะเดี๋ยวเราต้องไปตามจุดพอเราจุดแรกเราเจอต้นไผ่จุดที่2เราเจอ นักบุญแห่งผืนป่านักฆ่าแห่งพงไพรน้องภพและจุดที่ 4เราก็จะเจอนี่ฟิก
ใส่ ไทย
อะไรก็ไม่รู้เนี่ยลูกน่าจะเป็นพรมในต้นไม้เนี่ยมาสะท้อนนะเพื่อนเห็นไปไม่รู้นะ
ใช่ใช่
แต่เมื่อกี้หนูก็เจอรูด้วยตอนหนูออกมาตอนเข้ามา
ตอนเข้ามาเจอรูตรงไหน
เหมือน
ยังไม่ถึงเรายังไม่เดินไปไหนเลย
ตาหนูฝาดมั้งตาฝาด
ไผ่ หญ้ามหัศจรรย์
ไข่ย่ามหัศจรรย์อุ้ย
โอ้โหมองไม่เห็นเลยตรงนี้
ไผ่ ไม่ใช่ไข่
ไผ่
ไผ่นี่ไงไผ่ต้นหญ้ามหัศจรรย์ก็คือต้นไผ่ละมั้งเดี๋ยวพอเจอต้นกล้วยก็ใกล้จะสุดแล้วไป
อืม
ต้นกล้วยไหนอ่ะ
ดูสิ ว่าเราจะเจอตัวอะไรไหม
ต้นกล้วย
กล้วยป่านะลูกรู้จักปะ
กินได้นะต้นกล้วยป่า
กล้วยป่า กินได้นะแต่ว่าลิงมันกินกันไหมเราอย่าไปกินเลย ให้ลิงมันกินดีกว่า
ใครเอาไม้มา
หนูจะเอาไม้ไปทำอะไรลูก
มันปีนเขา
เหรอ การเดินขึ้น โอ้ การเดินขึ้นก็ต้องใช้พละกำลังพอสมควร
ใช้ไม้เลย
ต้องออกกำลังกายกันพอสมควร เป็นไงกันบ้าง <laughs> ไปพี่พลกับพี่ธัญญา
ปล่อยพี่พลเขาเลยปล่อยเลย
เดี๋ยวพี่พลเขาเดินมาเองใช่
เออนั่นแหละ
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะลากมาเดี๋ยวพี่พลเขาจะขึ้นมาเอง
เออ ใช่ เขามาเขามาต้นยางเหรอ
ไหน
นี่ไง
ไอ้เมื่อกี้ก็ยางนานะข้างล่างอ่ะ
ใช่ไหม มาดูก่อน
มันไม่เขียนอ่ะ ตัวอะไรอยู่ในนี้เมื่อกี้
ไหนมีตัวอะไรอยู่ในนั้นด้วยเหรอ
มันมีร่องอ่ะ
เนี่ยคล้ายๆยางนา
มันมีน้ำลงมาด้วย
ใช่มันมีน้ำมีทั่วไปเลยเนี่ยตกลงไปข้างล่างเนี่ย ที่เรานอนฟังเสียงทั้งคืนเนี่ยกันเนี่ย สู้ๆซ่าๆเลยเนี่ย
เป็นก้าเป็นโก้
อ๋อที่เขามาถ่ายรูปเขาก็เดินเข้าไปตรงนี้เหรอ
ใช่ครับ
เนี่ยเขาเดินไปถ่ายรูปกันตรงนี้
แต่วันนี้หนูจะรู้ตรงนั้นน่ะที่พุงไหม
นะ
โพรง
โค้งเหรอ ไปดูไปดู
รูก็คือโพรงนี่แหละ
เจอ
ใช่ไหมลูก
ลึกไม่ไปละ
แล้วตรงนี้ไปไหนอ่ะ
ฮะ
ลึกมาก
ตรงนี้เหรอเราก็น่าจะเดินไปถ่ายรูปเฉยๆ
เนี่ยนู่นไง
มันจะใช้ไหม
ไม่แล้วเขาจะเดินไปตรงนี้กันแล้วก็ไปถ่ายรูปกันได้ตรงนี้เนี่ย
ไป พี่พลมาลูกมา
ยังไงหนูเจอโพรงแล้ว
โพรงหรือถ้ำ
นี่
อุ้ย
อุ้ยไม่
ห่วง
นี่
<laughs> ใบไม้
แล้วก็
ต้องมานี่ต้องมานี่
มันแห้ง นี่ลงตรงนี้ลื่นนะ
นี่พี่พลมา
ไม่ต้องขึ้นอุ้ยหนาว
มา
เคได้ครับได้
มาพี่พลมาทางนี้
ตรงนั้นนะมันแห้งแล้วมันลื่นนี่เราต้องขึ้นสันอย่างนี้ นี่เวลาเดินนะต้อง เดินขึ้นสัน
จริงมันแม่
ฮะ
ใต้น้ำมันคือเหมือง
โอ้เหมืองเหรอ
แต่เราต้องเอายกก้อนหินลงมา
โอ้ยกก้อนหินแล้วจะเป็นเหมืองข้างล่างใช่ไหม เหมืองแร่อะไรลูก
หนูรู้ดีหนูเคยเห็น
ไปขึ้นไปดูน้ำตกกันตอนนี้มันคือหน้าแล้งนะน้ำตกมันก็จะเลยจะน้อยหน่อย แต่ถ้าเกิดว่า หน้าฝนแล้วก็
นี่ไง มันมาทางนี้
นี่โอ้ถ้าหน้าฝนแปลว่าน้ำมันเต็มเลยเนาะ ฟูฟ้าฟูฟ้าเลยนะ
ใช่
แม่หน้าผมมันน่าจะท่วมมันถึงตรงนั้น
<laughs> ท่วมเลยเหรอ
ใช่
ก็อาจจะใช่นะเพราะว่าเยอะอะ เนี่ยเป็นไง มองลงไป
อืม
มีทางเดินจนเฮี้ยนเลย แต่ห้ามลงเล่นน้ำนะครับ
ใช่
ได้แต่มาถ่ายเฉยๆถ่ายรูป
โอ้น้ำหนักก็น้ำมันแรง
ใช่มันแรงมาก
แล้วน้ำตรงนี้ก็ลึกด้วย
เนี่ย โอ้สวยนะนี่ดูดิ
น้ำตรงนั้นน้ำแรงเลย
โอ้เป็นชั้นๆเป็นหินเยอะมากเลยอะ
เราจะไปศึกษาธรรมชาติกันไหมถามก่อน
ศึกษาธรรมชาติสิเดี๋ยวเราเดินไปเนี่ย10 จุดนะ
เนี่ยถ้าเกิดไปนี่ต้องขึ้นนู่น
ฮะถ้าเกิดไปนี่ต้องไปนู่นเลยฮะ
น่าต้องขึ้นนู่น
แล้วก็จะเดินแบบว่า
ใช่ไปน่ะแล้วมันก็จะมาลงตรงนั้นน่ะเนี่ย
สูงลิฟต์
ลงช่วงนั้น
ไปเราต้องไปให้สำเร็จ
โอเคอันนี้เราไปตรงนี้ก่อน
ไปตรงมาแวะก่อน
ตรงนั้นได้นะ
อุ้ยมีปลาด้วย
เฮ้ยมีปลาโอ้โหตัวมันนั่นไหม
มีปลาตัวบัลลักเฮกเลยน้องภพ ปลาตัวบลักเฮกเหมือนเมื่อวานไหมคล้ายๆตัวบลักเฮกเลยอุ้ยเห็นน้ำก็อยากจะจุ่มอีกแล้วเนี่ย แต่ไม่เป็นไรเราเอาแค่มือ
นี่น่าจะลึกนะ
จุ่ม อุ้ยเย็นเย็นอุ้ยเย็นน้ำตกเย็นอยู่แล้วไปถึงไหนอะครับ
เฮ้ยป๋าว่านะ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
ป๊าป๊าบอกว่าว่าน้ำ
ป๊าป๊าบอกให้ว่ายน้ำ
บอกกับป๋าว่านะ
ว่าอะไร
หนูปีนไม่ต้องปีนขึ้นไปได้
เฮ้ยไม่ต้องปีนหรอกมันจะยากมากเลยโอ้โหเราจะไปเส้นทางนี้กันจริงๆใช่ไหมโอ้โหมันเป็นเส้นทางที่โหดมากนะ
เฮ้ยแต่ป๋าว่านะ
โอ้โห
ต้องถอดรองเท้า
เราจะปีนขึ้นไปทำอะไรล่ะเพราะว่าทางที่เราจะไป ผ่านด่านเราจะไปอยู่คนละทางกันไหม
แต่เราจะไปถ่ายรูปกัน
โอ้โหเอาจริงเหรอ
จะไป
เอาไปขึ้นไปถ้าขึ้นได้ก็ขึ้นดูซิว่า
ถอดรองเท้า
เราจะพิชิตผาหินสูงตรงนี้ขึ้นไปได้ไหม
ถอดรองเท้าเหรอ
ถอดดีกว่า
โอเคถอดรองเท้าจะดีกว่าไม่งั้นลื่นใช่ไหม
นี่ถอดไว้ตรงนี้
จะสไลเดอร์จะสไลเดอร์
เอาถอดไว้ตรงเนี้ย
เอาพวกค่อยๆนะลูกเดี๋ยวแม่ก็จะถอดรองเท้าด้วยแล้วไปละค่อยๆเดินขึ้นไปค่อยๆไต่หินคล้ายๆเราเป็นอันนี้เลยเนาะเลียงผา <laughs> เลียงผามันจะไต่หินกันอย่างเงี้ยโอ้โหป๊าป๊าต้องผาเอาแค่นี้ก็พอนะไม่ต้องสูงมากหรอกว้าวเป็นไงโอ้โหน้องภพ
สำเร็จ
ในที่สุดเราก็พิชิต ขึ้นมาจนได้เย
โอ้ยอนุเต้นเรา
้ โอ้ยเห็นเต็นท์เราเลยอ่ะนี่เพื่อนๆเห็นเปล่า โอ้ยเห็นปะเนี่ย นั่นไงนั่นไงนั่นคือเต็นท์เรานะ เห็นแล้ว
บอกพี่ธัญญาเจองูเมื่อกี้
ฮะพี่กัญญาเจอเลยนะ
เจองูมันไหลมากับน้ำตกค่ะ
จริงเหรองูไหลมาไปไหนแล้ววะถ่ายทันไหม
เมื่อกี้มันไปแล้วมันไม่น่าทัน
อุ้ยเหรอมันเหมือนเล่นสไลเดอร์เลยใช่ไหม อุ้ยนี่ไงมันเหมือนสไลเดอร์เลยเห็นไหมนั่นนั่นตรงนั้นน่ะ
กี้มันไหลมาจาก
น้องภพเห็นปะ
อ๋อ
แล้วมันก็เข้าร่องไป
ป้าว่างูมันสไลเดอร์แน่เลยมันอยากเล่นแน่เลย
แน่เลย มันเล่นสไลเดอร์ลงไปเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวขอดูร่องมันหน่อยดิเฮ้ยจริงแล้วมันก็เข้าไปในนี้
มันสไลด์มา
เนี่ยสไลเดอร์ไปอย่างเงี้ยโอ้โหงอโอ้โห เสียดายเนาะถ่ายไม่ทันเนาะจะได้เห็นงูเล่นสไลเดอร์เนาะ โอ้โห แล้วมันก็ลงไปข้างล่างเรียบร้อย <laughs> งูมันโดนน้ำพัดมาหรือเปล่าเนี่ย หรือมันเล่นสไลเดอร์
ไง
นี่น้องภพไม่ต้องขึ้นไปสูงมากนะ นี่ดูนะเพื่อนๆนี่ โอ้มาถ่ายใกล้ๆถ่ายใกล้ๆสวยมาก มีงูเล่นสไลเดอร์ด้วย เนี่ยร่องหินซอกหินตรงเนี้ยเนี่ยโอ้โหเราสวยนะเนี่ยนะเป็นร่องเลยอะ ดูดิไม่ต้องขึ้นไปเยอะ
ขอ
โอ้สวยอะ น้องภพครับมันสวยเนอะดูดิ เนี่ยเราพบเห็นร่องนี้ยัง ร่องเอียงๆตรงเนี้ยเนี่ยดูแต่จะเห็นไหมระวัง ไงลูกเห็นอะไรลูก
อะไรเนี่ย
งูเหรองูสไลเดอร์
เนี่ยงูมันสไลด์มันไหล
ไปนั่งได้อยู่นะเอาตูดไปจุ่มน้ำได้อยู่นะตรงนั้นน่ะนะ
เนี่ย
นั่นน่ะนะเฉพาะสไลเดอร์ตรงนั้นน้อยๆนั่นน่ะ อ้าวโยนแล้วนะทิ้งหายนะ
ไปแล้วคนไม้ไปแล้ว ติดอ่ะ
มันติดเนี่ยสไลเดอร์น้อยๆเนี่ยแต่ห้ามเล่นนะห้ามไปเล่นตรงนี้เล่นไม่ได้อันตรายได้เนี่ยแตะแถวๆเนี้ยได้แต่อย่าไปสไลเดอร์กับงูไม่เอานะ <laughs> อยู่กันตรงนี้แหละเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปแล้วนะคะ
ล่องล่อง ให้มันได้ดูมันมีร่องด้วย
ดูอะไรลูกมีร่อง
มันมีร่องตรงเนี้ย
โอ้
คนเข้าไม่ได้
เอาคนเข้าไม่ได้ยอกร่องนั้นน่ะไปกันดีกว่าลูก
ที่หนูปีนลง
โอ้น้ำตก
หนูขึ้นไปถึงข้างบนนั้นได้นะ
อยู่ข้างล่างเนี่ยถ้าเกิดลองหน้าน้ำมาที่เขาถ่ายรูปกันไปนะมันจะเยอะมากนะมันไหลหมดนี่เลยนั่นน่ะเนี่ยทางนี้ก็มานะลูกเนี่ยมาแบบคู่เลยอ่ะ ที่เขาถ่ายกันไปตอนหน้าฝนนี่ลองถ่ายมุมลงไปข้างล่างมั่งอย่างเงี้ยน่าจะสวยเลยนะ
พร้อมหันหน้ากันขึ้นมาเด้อ
โอเคเอาพบยืนอย่างนั้นนะหันหน้าขึ้น อุ้ยแล้วป้าก็ต้องวิ่งลงมาอีกเหรอ
แป๊บเดียว
นี่เรากำลังจะถ่ายรูปกันนะเราก็จะแบบว่านี่จัดระเบียบระบบกันอย่างนี้นะคะแล้วป๊าป๊าก็จะไปกดนี่นะนี่แล้วมุมนี้คือมุมสูงที่สวยมากเราติดใจนะถ่ายกันมาประมาณ10 รูปแล้วยังไม่ยาไปไหนเลย <laughs> เดี๋ยวมาดูเบื้อง โอเคเดี๋ยวดูนะว่าป๊าป๊าเขาทำยังไงนะนี่ตรงนี้คือเห็นเต็นท์เราเลยเนี่ยโน่น โอเคโอเคจัดระเบียบกันดีๆเอายังเอายังนี่เดี๋ยวแม่ก็ยืนตรงนี้แล้วพี่พลยืนนี่อุปกรณ์กันร้อนพัดลมหูเย็น
เอายังเอายัง
เอายัง
นะ
พร้อมแล้ว
9
9 8 7เอาป๊าป๊าค่อยๆไต่ลงมาเอาพี่พลมองกล้องมองกล้องมองกล้องพี่พลมองกล้อง
8 7 6 5 4 3 2 1คน
มองกล้อง
ไม่รู้ได้หรือเปล่าไม่รู้ก่อน
นี่ไงนี่คือการถ่ายทำของเรา แล้วมันได้ยังไงไม่รู้บังหน้ามั้ง
เพื่อนเมื่อกี้ทำแบบนี้
อ๋อ
อีกรูมขออีกรูมก่อน
ขออีกลูกนึงอีกลูกเดียวอีกลูกเดียวลูกเดียว อีกหน่อยอีกหน่อยลูกมาอีกลูกเดียวลูกเดียวอ่ะ
น้องพบจะอยู่ตรงไหน
น้ำพบจะอยู่ทางไหนเลือกเอาเลยเร็วเฮ้ยไม่ต้องไปล่างมาก
ฮะ
อยู่ตรงนี้
อย่าป้าบังเอาไม่งั้น
เอาตรงนั้นใช่ไหมงั้นป้าอยู่ตรงนี้
ป้า ห้ามขยับนะเพราะเดี๋ยวมันจะไม่รู้พิกัดเอาดีๆนะเอาอยู่ข้างแม่ก็ได้เนี่ยอย่าขยับมากเดี๋ยวป้าเขาไม่รู้ตั้งกล้องไม่โดน
เอาไหนลูก เอาไหน
ตรงนี้
โอเค อย่าบังหน้านะเดี๋ยวเพื่อนไม่เห็นหน้าโอเคไหม อ่ะมาอีกรูปนึง อีกรูปนึงเดี๋ยวเราจะไปพิชิตด่านของเรา10 ด่านแล้ว
ตอนนี้หนึ่งด่านเอง
9
8
8 7ป๊าป๊ามาแล้วนะ
6 5 4 3 2 เอ เอ
โอ้ยมันเป็นท่าป๊าป๊ากำลังยิ่งหรือเปล่า เอ้ย แล้วก็จะอ้าแขนทำไมกว้างเรา เท้าไว้มือนึงก็ได้ มาลงมาอีกรอบนึง โอเคอ่ะ
อยากมันเป็นสายบัง
อีกรอบนึงอีกรอบนึงถ่ายตั้งแต่แดดร้อนยันแดดหุบ
เดี๋ยวป้าไปนู่น8
8 7
5 4 3
ระวังล่วง
2 1 โอเคขอ
ไปได้อะไรไม่ได้อะไรก็ตามนั้นแหละ
อย่าบอกนะว่ามันตรงท่ากับที่อยู่ล้มเมื่อกี้หงายมัน
ไป โอเคเดี๋ยวเราจะลงแล้วไปทางไหนนะเราขึ้นมาทางไหนนะเมื่อกี้น้องภพ
จำได้ตามมานี่
นี่เอาให้ดูก่อน เมื่อกี้ป้าจะหงายท้องจริงๆ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปดูก็ยังว่าป้าจะแบมือหลายรอบหลายอันทำไมน่ะเห็นไหมล่ะนะ ป้าต้องแบบเท้าไว้ข้างนึงไม่ใช่แหมอาซาแขนสองข้าง
โอ้ยสวยจริง
ไป น้องภพระวังนะครับนี่เราลงกันทางไหนนะเมื่อกี้เนี่ย
นี่ไงเห็นรองเท้าเราไหมล่ะ
รู้แต่ว่าเราลงมาได้เหรอเนี่ย ขึ้นมาได้เราก็ต้องลงได้ใช่ไหมลูก
ได้ ก็ดู
โอเคถ่ายวิวอย่างเดียวก่อนก็ได้อะรู้สึกว่ามันจะ ทุลักทุเลนิดนึงเดี๋ยวแม่ลงไปก่อนนะเดี๋ยวเราไปดูภาพวิวในกล้องแล้วกันนะนี่ป๊าป๊ากำลังไปถ่ายวิวดูแล้วเฉพาะน้ำตกอย่างเดียว น้องภพเจอร่องรอยอีกแล้วอ่ะเดี๋ยวเราจะตามไปอุ้ยอ่ะป๊าป๊าอีกแล้วอ่ะ
ตรงนี้สวย
มุมนี้สวยช่างเหอะ หมายถึงจะให้คนถ่ายแล้วถ่ายวิวเลยป้าถ่ายวิวเลยให้คนขึ้นไปถ่ายก็ไม่ไหวแล้วขี้เกียจ
หายากไหม
เราหลายคนเอาคนเดียวก็ได้ไปต้องดึงพี่พลอีกอะ โอ้วิวดีวิวสวยมากข้างบนนั้นน่ะวิวสวยมากเมื่อกี้น้องภพว่าไงนะ
มันเคยมีน้ำไหลลงมา
เอาใช่หน้าน้ำมันไหลลงมาหมดนี่ในทั้งแผงนี่เลยลูก
เนาะ
ใช่อันนี้มันหน้าแล้งไงหน้าร้อนไงมันเลยน้อย
อันนี้ครับแล้ว ตั้งแต่หนูเห็นรอย
แต่ถ้าเกิดเป็นหน้าน้ำมาเยอะเลยร่องรอยใช่ไหม
ใช่ตอนที่หน้าฝนอ่ะมันเท่านั้นเลย
เดี๋ยวนี้มีคนลงมาได้ไหมค่อยๆนะค่อยๆตะดุดตะดุดมา ตะดุดตะดุดตะดุด ตะดุดตะดุด ได้ไหมลูกค่อยๆมา ถัดตูดมาเลย โอ้ยดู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  นั่นแหละนั่งลงมาเลย เก่งเก่งเก่ง นั่นแหละลูกใส่เท้าเลย <laughs> ในที่สุดก็ถึงมีถอนหายใจเฮือกด้วยนะพี่พลนะ ป้าบอกมีปลาตัวใหญ่ด้วยปล่อยให้ป้าไปถ่ายรูปก่อนข้างล่างก็มีปลาเยอะมากน้ำใสกิ้ง